เห็นตัวแปรไหม หนึ่งส่วนสาม x กับตัว x เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับ ยี่สิบสี่ ฟุต เชือกเส้นหนึ่งยาวอยู่ ยี่สิบสี่ ฟุต อ่ะ เราจินตนาการและตอนนี้มีเชือกอยู่หนึ่งเส้น ส้มต้องการแบ่งเชือกเนาะ โอ้แสงเยอะ ส้มต้องการแบ่งเชือกออกเป็นสองท่อนนะ อ่ะ ออกเป็นสองท่อน โดยส่วนแรกเป็นหนึ่งในสามของส่วนที่สอง โอเคไหม และส่วนที่สองมีความยาวเท่าใด พี่น้องครับ เอาจริงๆโจทย์ข้อนี้เวลาเราอ่านปุ๊บจับประเด็นกันก่อนดีกว่า อันดับแรกก่อน เชือกหนึ่งเส้นมันยาว ยี่สิบสี่ ฟุตเนาะ เขาทำอะไร เขาต้องการแบ่งถูกไหม เขาต้องการแบ่งออกเป็นสองฝั่งเนาะ อ่ะ แบ่งออกเป็นสองส่วน โดยส่วนที่หนึ่งเห็นไหมเนี่ย พอผมอ่านเนี่ย แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งครับ เป็นหนึ่งในสามของส่วนที่สอง แล้วส่วนที่สองมีความยาวเท่าใด เอาจริงๆข้อนี้มาดูที่คำถามกันดีกว่า คำถามของเขาอ่ะคือส่วนที่สองยาวเท่าใดถูกไหม โดยปกติแล้วในการทำคณิตศาสตร์ เวลาอยากรู้อะไรอ่ะอันนี้เป็นทริคนิดหนึ่งนะ อยากรู้อะไร ให้ตัวนั้นแหละเป็นตัวแปรไปเลย อย่างเช่นเอาเป็นตัวแปรอะไรดี ตัวแปร x ละกันเนอะ ตัวแปร x แบบนี้อ่ะในที่นี้เราจะรู้แล้วครับว่าส่วนที่สองเนี่ยเราจะให้มันยาว x นะ ดังนั้นครับพี่น้องครับในมโนจินตนาการของเรา เราต้องมีเชือกมาหนึ่งเส้นก่อนเนาะ เชือกหนึ่งเส้นผมจะเขียนไว้แบบนี้นะ ปึ๊บ นี่เชือกของเราหนึ่งเส้น โดยที่เชือกหนึ่งเส้นตรงนี้ครับ ความยาวทั้งหมดเลยเนี่ยมันยาวอยู่ ยี่สิบสี่ เมตร อ่ะ ยี่สิบสี่ ฟุต โอเคเราต้องการแบ่งมันถูกไหม ถ้าแบ่งครับ ก็แบ่งไปเหอะ แบ่งไปเลย ฟึบ อ่ะ แบ่งแล้วนะ ฝั่งซ้ายเป็นส่วนที่หนึ่ง ฝั่งขวาเป็นส่วนที่สอง ถูกไหม เมื่อกี้เราเพิ่งบอกมันไปเองว่า ส่วนที่สองเนี่ย เราให้มันเป็น x ผมก็ให้มันเป็น x แบบนี้เนาะ ส่วนที่หนึ่งครับ อ่านโจทย์กลับไปอีกที ส่วนที่หนึ่งคือส่วนแรกเป็นหนึ่งในสามของส่วนที่สอง ดังนั้นตรงเนี้ยเราต้องพอจะรู้หน่อยว่าคำว่าหนึ่งในสามเนี่ยมันก็คือ นี่เนาะ หนึ่งส่วนสามนะครับ ของเนี่ยมันคือการคูณของส่วนที่สองเนี่ยวันเนี้ยตอนนี้นะเราจะไม่เขียนคำว่าส่วนที่สองและเพราะอะไร เพราะส่วนที่สองเรากำหนดให้เป็นตัวแปร x แล้วถูกไหมดังนั้นตรงนี้ผมจะเขียนหนึ่งในสาม x แบบนี้นะ สรุปแล้วครับส่วนที่หนึ่งของเราตรงนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสาม x ส่วนที่สองมีค่าเท่ากับตัว x พี่น้องสังเกตเห็นอะไรไหมเห็นตัวแปรไหม หนึ่งส่วนสาม x กับตัว x เนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับยี่สิบสี่ฟุต มันมีความสัมพันธ์อยู่ว่าถ้าเกิดสมมุติผมเอามารวมกันสองท่อนนี้เอามาบวกกันมันก็ต้องได้เท่ากับยี่สิบสี่เลยถูกไหมนี่ไงเราได้สมการออกมาแล้วเนาะที่เหลือครับทำการหาค่าตัวแปรโอเค มาตั้งกันเลยครับหนึ่งส่วนสาม x บวกกับ x มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่คราวนี้มันเป็นเรื่องการ บวกลบเศษส่วนเนาะเออตรงเนี้ยแล้วแต่ใครเลยนะถนัดแบบไหนก็ได้อ่ะใครอยากจะถนัดแบบนี้ก็ได้เห็นไหมว่าเอ่อ อุปสรรคของเราดีกว่าอุปสรรคของเราคือตัวส่วนสาม คือตัวส่วน ดังนั้นครับถ้าเกิดผมอยากจะกำจัดส่วนเลขสามออกไปเนี่ยผมสามารถทำวิธีนี้ก็ได้นะผมสามารถที่จะคูณเอาคูณนะ คูณสามตลอดแบบนี้ก็ได้ โอเคไหม ถ้าคูณสามตลอดสิ่งที่ผมได้ผมจะได้เป็นแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนี่ คูณสามแบบนี้โอเค สามคูณเข้าไปคราวนี้เวลาคูณก็ต้องระวังหน่อยนะเพราะไอ้ข้างในเนี่ยพอมันเป็นวงเล็บแล้วเนี่ย แล้วมันมีการบวกกันเวลาคูณสามเข้าไปผมก็ต้องกระจายคูณเข้าไปเนาะพี่น้องดังนั้นครับตัวแรกของเราก็จะกลายเป็นสามคูณกับหนึ่งส่วนสาม x เนาะ บวกกับสามที่คูณกับ x นะสามที่คูณกับ x มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ที่คูณสามเอาจริงๆอ่ะบางทีผมก็ยังไม่คูณตัวเลขไม่อยากเสียเวลากับการคูณตัวเลขเนาะไปค่อยๆทำตรงนี้ก่อนดูตรงนี้ดูดีๆฟึบ ต่อนะสามตัดสามถูกไหมสามตัดสามแสดงว่าฝั่งซ้ายผมจะเหลือแค่ x เนาะ บวกกับ สาม x มีค่าเท่ากับ ยี่ สิบสี่ คูณกับสาม พี่ขิมยังไม่ พี่ขิมยังไม่คูณอีกแล้ว ทำไมครับ ทำไมขิมถึงยังไม่คูณ เพราะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ฝั่งทางซ้ายมือ x เมื่อบวกกับ สาม เอ็กซ์ เราจะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ เนาะ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ คูณสาม เอาจริงๆ พี่ๆ น้องๆ ไม่ต้องเขียนไล่ลงมาแบบนี้ก็ได้นะ เออ ไปเขียนอีกทีบรรทัดสุดท้ายก็ได้ เห็นไหมสุดท้าย สี่ คูณกับ x เนี่ย ผมจะต้องย้ายเลขสี่ ย้ายไปไว้อีกฝั่งเนาะ ย้ายไปได้เป็นเท่าไหร่ครับ ฟืบ ยี่สิบสี่ คูณกับเลขสาม ส่วนด้วยสี่ แบบนี้ถูกปะ เห็นไหม สี่ จากข้างบนย้ายลงมาข้างล่าง ถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยผมเอา ยี่สิบสี่ ไปคูณสามก่อน เลขมันก็จะเยอะถูกปะ เลขเยอะ พอเลขมันเยอะเนี่ย เดี๋ยวมาหารสี่มันก็ลำบากเนาะ แต่คราวนี้ผมก็แค่เอาสี่เนี่ย ท่องเลยครับ สี่ หนึ่ง สี่ สี่อะไรเป็น ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ ถูกไหม แล้วหกคูณสามเป็น สิบแปด ครับ ดังนั้นข้อนี้ครับ x ของผมมีค่าเป็นเลข สิบแปด ฟุตนะครับ ฟึบ ตอบแล้ว ตอบแล้ว x ของเราคือเลข สิบแปด ผมก็จะมาเขียนแบบนี้ ฟืบ ปึ๊บ นี่เลยครับพี่น้องครับ ข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่หนึ่ง